เฮ้ยดูดิ Twilight Time
โรแมนติกจังเลยค่ะ
จริงค่ะ
ทำไมเสียงพวกเรามันกลายเป็นแบบนี้วะแบบอัตโนมัติอะนี่คิดถึงขนหน้าแข้งอยู่อะ
กูไม่ได้พูดอย่างอื่นเลย
ขนรักแร้สาบาน
จักรแลก็อ่อนโยนก็ปากกูก็อ่อนโยนเหมือนจักรแลไง
กูจำไม่ได้ว่าทาที่ทางไหน ไม่เป็นไร
ดึง
ก่อน ก่อน
หู
เออ โอ้จับคอออกมาก็ค่ะไม่พอกับนี้พอคนเดียว
อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ ตอนนี้พวกเราถึงแสที่ไหนอะ
พัทยา
พัทยาแล้วค่ะ โอ้โห ห้องสวยๆนะคะ thank you โรงแรม
อยู่พัทยาค่ะ
เอ อปามึงโผล่หน้ามานี่เร็วปามานี่เร็ว ถ่าย สวัสดีค่ะ ไหนเล่าสิอ้าวดิปซี่ไปไหนอะอ้าวยิปซี่อ้าวยิปซี่อยู่ไหน
มึงเคยดู Powerpuff Girl ปะมันจะมีตัวละครอะไรไม่รู้ที่มันไม่เคยเห็นหน้าเลย
เลขาท่านนายก
เลขาเลขาอะไรไม่รู้อะ
จะมาพูดถึงเรื่องขนต่าง
คือพวกเราอ่ะได้รับคำถามเยอะมากมากมากพี่คะพี่กำจัดขนตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นยังไงบ้าง พี่ไม่มีขนในส่วนไหนบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ขอต้อนรับคุณปรา
สวัสดีค่ะ
แทนไทยไดอารี่ซึ่งผู้
แทนแทนไดอารี่
มีชื่ออยู่ในไหนเล่าซิของเราบ่อยมาก
ๆใช่ เพราะเป็นคนที่โดนนินทา
โดนิทาบ่อยมาก
ถูกต้อง ปกติอะพวกเราอ่ะ เคยผ่านการกำจัดขนมาด้วยวิธีไหนบ้าง
wax basic คือโกนก่อน เริ่มตั้งแต่ตอนยังเป็นวัยรุ่นก่อนนะ
อ่าอ่า
เออเออเออไปเลย
ตอนยังอ่อนๆอะเหรอ
ไม่ นี่คิดถึงขนหน้าแข้งอยู่อะ
กูไม่ได้พูดอย่างอื่นเลย
ขนรักแร้สาบาน
จริง โอเค ข้างล่างนิดหน่อย
เมื่อก่อนมันก็ต้องโกนก่อนไอ้มีดมัน
กวนเออเออ
ใบมีดเลยเหรอ
ก็จะขึ้นไอ้มีดโกนไง
ต่อต่อ
ก็จะขึ้นมาเป็นต่อต่อๆมันจะหนาขึ้นด้วย
มึงเคยบ้าโกน
เคย
กูก็เคย
เคย
โตขึ้นมาหน่อยก็จะเริ่มมีการ wax
เหมือนกัน
ของกูก่อนจะไปแว็กกูใช้ครีม
เอ้ยเหมือนกัน
เซม
เฮ้ย อันนี้ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
แล้วหน้าเคยไหม้ด้วยนะเคยไหม้ด้วยนะ ใช้ครีมอ่ะ
พี่
เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนที่มีหนวด เอาไอเนี่ยไปทาตรงตรง
ตาหรือเปล่า
เขาให้ทาจักรแล้
ก็จักรแลก็อ่อนโยนก็ปากกูก็อ่อนโยนเหมือนจักรแลไง
มึงมีหนวดขนาดนั้นเลยเหรอปา
มันก็มีแบบ มันก็ดูไม่ค่อยดีอะกูก็ไปทาใช่ป่ะมึงสุดท้ายอะมันมันไหม้อะแล้วมันก็ดำ
ที่มันดำอยู่ตอนเนี้ย จริง ๆไม่ได้ดำกว่ากำเนิดนะดำเพราะทา
คือแย่กว่าขน ดำเพราะ ทาทาครีม
ครีมอ่ะมันจะแบบว่าแบบทาแล้วก็รอสักพักหนึ่งขนแล้วก็จะหยับหยับๆแล้วก็ปาด
เออ
ปาดออกไป
ออก
แล้วขนก็จะร่วงติดติด่ไอ้นี่มาเลยผ้า
ใช
ใช่ใช่
ใช่
มันเหมือนเรื่องมหัศจรรย์
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย อันนี้ไม่เคย
พันเก้านะ
แต่ก็ยังเป็นตอนเหมือนเดิมนะเวลา
เออ
เอาเหรอ
ขึ้นอ่ะก็ก็
เออเออแต่มันก็ยังนิ่ม
ก็เป็นตอเป็นตอ
ไม่ได้
แต่ก็ยังนิ่มกว่าการโกนปะ
การโกนโกนคือแข็งมากแล้วก็ขึ้นเร็วมาก
ใช่ดีกว่าการโกนใช่
ก็คันด้วยอ่ะ
อ่าใช่
ต่อมาคือ wax
ทำกับอะไรได้บ้างคิ้ว
โอ้เคย
เคย จะร้อนลูกตาเลย
ทรมานมากแว็กคิวครั้งแรกคือ
เจ็บมาก
เออ คือการทาอะไรน้องร้อนๆแล้วก็แบบดึงออก
การแว็กที่พี่ยิปซีค่ะ เคยทำมามันเป็นยังไง มันคือพึ่งพึ่งเหรอ
อืมขี้ผึ้งของกูขี้ผึ้งของมึงอะไร
แป๊บนึงนะ มึงคุยกันไปก่อนเลย กูรู้สึกว่าปากกูซีดเดี๋ยวกูไปเติมปาก
อ่ะได้ มาโอ้ยงงมากกูก็จะได้นั่งสบายๆสักที
wax คือขี้ผึ้งร้อนๆ
ขี้ผึ้งร้อนๆทาจนแห้งแล้วก็ดึงแล้วก็ต้องดึงอย่างไม่มีเยื่อใยด้วยแบบชืดชืดว่า
อ่าแล้วก็ฟึบ
เขาบอกว่าให้ดึงย้อนขน เวลาเขาทาสมมติว่าเขาทาไปด้านนี้ใช่ป่ะเนี่ย
อ่าใช่
ขนมาทางนี้
เขาทามาฝั่งนี้อะเวลาดึงเขาจะดึง
ย้อน
ขึ้นมาเพื่อให้ขนเรามันหลุดทั้งหมดทำส่วน
ใช่
อ๋อ
ไหนบ้าง
คิวอ่ะกูคงไม่อยากเอาอะไรร้อน
เออกูทำกูทำทุกส่วนเลย
เดี๋ยวเอาสูตรทุกส่วนนี้ของมึงนี่ช่วยช่วยบอกด้วยว่าส่วนไหนบ้าง
ๆแล้วก็ล่วงมาหมดแล้ว
คือคิ้วจักแร้บิกินี่ แล้วก็หนวด แล้วก็ทั้งหน้าเลยบางทีรอบหน้า
เหนื่อยเนาะ
คือเป็นคนที่ลูกผมเยอะอะจริง
มึงทำแว็กแล้วมันไม่โดนผมหมอปลา
ๆ ไม่แบบว่าอยากจะแบบว่าหัวเถิกเหมือนอ้ำไงสมัยก่อนอะคือคือเป็นคนหัวไม่เถิกแต่อยากหัวเถิกอะ
ขอนั่งด้านนี้ได้ปะ เออใช่ พี่อ้ำนี่เรื่องจริง
อ่ามีกันไรผมแล้วก็แบบแว็กออกไปเลย
อ๋
เออ
คืออยากหัวล้านหัวเถิกก็ทำไปเถอะ
อ ขึ้นขึ้นแบบตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ก็คือแบบว่าเปิดอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนแว็กขึ้นไปข้างบนอะ
อ่ะ
มีแว็กที่ไหนมั่ง
คุยถึงไหนแล้ว
รำคาญเดินเรื่อยเปื่อยอ่ะ
เราเคย wax คิ้วบิกินี่
เราเราขอเล่าประสบการณ์การ wax ขนตรงบริเวณนั้น
ได้
ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยได้ปะ
ได้ เอาอีกแล้ว
เราอ่ะเคยไปถ่ายแฟชั่นเว้ยถ่ายแฟชั่นบิกินี่อ่ะก็มีความเข้าใจว่ามันจะต้อง
อืม
wax ขนตรงบริเวณนั้น
เมื่อยมากเลย
อ่าอ่าอ่า
บริเวณนั้นคือเป็นบริเวณน้องนะคะกูอ่ะไม่กล้าไปที่คลินิกไปร้าน เพราะว่าตอนนั้นอะทำไม่เป็นกลัวว่าเราต้องไปแหกหลีให้คนอื่นดู
เออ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 
แท็กเลยเหรอโอ้ยคำนี้เรียวแหลกเลยเหรอ
แหกหลีให้คนอื่นดู
ไม่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันก็คือปัญหา
ใช่เสร็จแล้วทีนี้
ใหญ่นะ
เรา มันใช้คำอะไรที่มันฟังดูน่ารัก
กว่านี้เหรอ
น้อง
น้องเออน้อง
ไม่เอาอ่ะ แอนนาเบล
จิมิไหม
จิมมี่
จิมิอ่ะ
อ่ะก็ได้
เอาเป็นว่าเราขอเล่าประสบการณ์การ wax ขนจิมิไม่รู้เลยเว้ยว่าเขาทำกันยังไง
เออ
แล้วก็ไม่กล้าไปคลินิกก็เลยเหมือนตัดสินใจซื้อไอ้ที่มันเป็น
อืม
wax ที่มันเป็นขี้ผึ้งแบบเนี้ยที่มันทำด้วยตัวเอง
อ่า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 หุย
เดี๋ยวก่อนนะ มึงต้มเองอะไรเอง
จริงๆเฮ้ย
มึง wax เองเหรอ
อีอีอีขี้ผึ้งนี่แบบต้องเซียนมากเลยอ่ะ
เออ ตอนนั้นเราก็ทาใช่ป่ะ เอาขี้ผึ้งทา
มันมา มันมาพีคอีกแล้วมึง
มันพลิกตลอดถ้ามันจะดึงไหมออกจากหน้าไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เฮียดึงไหวเฮีย
มันจะเอาอะไรทาหลีทาแอนนาเบล ทาจิมิ อะไรก็ช่างมันเถอะ
ฟังก่อนเขาก็จะมีแบบถาดมาให้ แล้วมึงก็ลนเทียน เอาเทียนจุดเทียนให้ความร้อนขี้ผึ้งเสร็จ
อ่ะ
นึกถึง Fifty Shades ทำไมวะเนี่ย
ปุ๊บ ก็ปาดจินตนาการให้ตรงนี้เป็นจิมิแล้วกันนะ ก็ทาขี้ผึ้ง
จิมมี่มึงเป็นอย่างนี้เหรอ
ทาขี้ผึ้งไปตรงบริเวณขอบขอบของจิมิถ้ามันเป็นโครง
เออ ของอูดกีบอูด
ของเออ ทาไปสองด้านเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เอาแผ่นผ้า
เออ
อ่าอ่าอ่า
แปะลงไปเว้ย แล้วก็รอเขาก็บอกว่าใน information มันก็เขียนว่ารอจนมันเริ่มจะใช้ได้ แล้วก็แปะ
ก็คือแห้ง
ตอนนั้นกูไม่รู้ แล้วกูมาอ่านทีหลังว่า มันจะมีดอกจันเล็กๆว่า ให้ดึงขน ย้อนทิศทากับที่ทา กูจำไม่ได้ว่าทาที่ทางไหน เฮ้ยกูถ่ายทางไหนวะ ไม่เป็นไร
ดึง
ดึงมา
ดึงไปก่อนก่อน
ปาดปาด
อุ้ย
หู แล้วอีกวันหนึ่งอะคือต้องไปแบบเหมือนถ่ายแฟชั่นแล้ว
มันก็แดงดิ
เออ
มันช้ำ มันช้ำตรงนั้น คือมันช้ำแล้วขนมันหลุดไม่หลุดไม่รู้แต่กูรอมา
ไม่แล้วมันเป็นแดงๆปะ
เป็นแดงๆเป็นคุดๆ แล้วก็ช้ำแบบช้ำจนต้องถามผู้จัดการว่า เนี่ยทำไงดีอะตรงนั้นมันช้ำหมดเลย แต่คือสุดท้ายแล้วอะการถ่ายบิกินี่แบบนั้น มันไม่เห็นขน เพราะว่าเขาปิดหมดไงคิดไปเอง
คืออ๋อคือมันมี safety
หมายความว่าไงถ่ายบิกินี่
เขาก็ retouch ออกได้ ตอนนั้นอะจิมมี่ก็เป็นช้ำ
ก็คือเขาก็ต้อง retouch จิมิที่ทานทำไมผ่านเรื่องตลกมาเยอะเนาะ
retouch ออก ต้องยอม เจ็บมากจริงๆ
เออ
เออ
แล้วหลังจากนั้นอะกูก็เลยไม่กล้าไป wax ขนตรงนั้นอีกเลย กูทำกูไม่กล้าเลย
อืม
กูเจ็บมากกู
my god
ก็คือเคยทำเอง
กลัว
ใช่
แต่ยังไม่เคยให้คนอื่นทำ
ถูกต้องใน
อ่ะ
เออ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 
ส่วนของการ wax ค่ะ
เฮ้ยแต่เราเคย wax แล้ว work นะ เพราะเราให้คนอื่นทำให้ใช่
แต่ตอนนี้ที่ทุกคนเนี่ยสะอาดสดใสตอนเนี้ยสะอาดสดใสก็เข้า
ใส่
เลเซอร์
เรื่องเลยคือเลเซอ
เลเซอร์
เลเซอร์
หลายคนชอบถามพี่คะเลเซอร์ของพี่
ร์
เท่านั้น
มันคืออะไรแล้ว
ทำที่ไหนทำเท่าไหร่
ขนมันจะขึ้น
อีกไหม
นานแค่ไหนเออ
กูตอบไม่ได้ เพราะขนแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน
หนายาวไม่เหมือนกัน สั้นบาง
ใช่
เขาเคยบอกว่าไงรู้ป่ะหลังจากที่ wax ครั้งนั้นก็ไม่เคยทำอีกเลยจนเมื่อพบทางสว่างหุยขนน่ารักมากเลยค่ะ
เออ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  ใครบอกคนน่ารัก
พนักงานที่ทำ
แล้วตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าขนชิปไปน่ารัก
ขนน่ารัก
อืม แล้วก็เคยดูมีบวมแบบช้ำ
ไม่แบบ ถามเขาว่าขนน่ารักคืออะไร เขาบอกว่าขนมันไม่หนามาก
ไม่หนามาก
มันไม่ปุกปุย
ไม่หยิกเกินไป
กำลังดีกำลังดีอุกอุยอุกอุย
ปุกปุยและมันไปไม่ และมันขนมันไปในทิศทางเดียวกัน
ตอนนี้กูกำลังเห็นภาพแอนนาเบลของปายเป็นแบบแบบสลวยอะ
ตอนเนี้ยกูไม่อยากอยู่ตรงนี้
กูรู้สึกอึดอัด เนทำคอร์สหนึ่งก็เริ่มเห็นผลของ
คอร์สหนึ่งมากี่ครั้งวะ
ของเราสิบ
แปดปะเอาสิบหรอ
ของเราสิบ
อืม ของมึงกี่ครั้งหมดแอนนาเบลมึงยังไงเร็ว
ของพี่ป่ะ เราทำส่วนอื่นด้วยไง
เราจะพูดอะไรที่มันเป็นความรู้ให้กับคนที่ยังไม่เคยแบบเออทำเลเซอร์
เออ
เออ
หรือว่า wax อะไรอย่างงี้มาก่อนมันจะคล้ายๆกัน มันก็จะมีเป็นหลายเลเวลฮะ
อ่าฮะ
อืม
มันจะมีบิกินี่ก่อนแค่แบบขอบ
คือแบบไหน
ขอบ
มากๆ ขอบสุดๆ
อืม
เหมือนแบบรำไรตรงแถวขาหนีบอะไร
แพมแพม
อ่
ใช
อย่างเงี้ย
า
ข่อบมากๆก็
คือบางคนอ่ะเขาก็ไม่ชอบให้แบบเกลี้ยงไปหมด เขาจะรู้สึกแบบ
วิว
เอางี้
ก็คือตรงกลางเนี่ยจะมี แต่ว่าตรง
เอาตรงกลาง
แต่ตรงขอบ
ขอบ
เฉยๆ
ตรงขอบไม่มี
ไม่มี
อ่านึกถึงนะคะ
อันนั้นเขาจะเรียกขอบบิกินี่
อันไหน
นี่ต่อไปเป็นอะไร
แล้วก็จะเป็น whole เป็น Brazilian บางที่เขาจะบอกว่า whole บิกินี่หรือบางที่เขาเรียก Brazilian ใช่
Brazilian ก็คือไม่มีขนเหลืออีกเลย
ก็คือสิบสี่ครั้ง
คือแบบเกลี้ยงเลย
แอนนาเบลเด็ก ปึ้ง
แต่ว่าไอ้เกลี้ยงของเขาอันเนี้ยมันไม่ใช่เวลาเรา wax อะเรา wax แค่ surface ใช่ปะข้างบน แต่การทำเลเซอร์อะคือเขา
มันจะแบบ
เขาแหวก
จะต้อง แหวกออกมาแล้วก็
แล้วก็ ทำ
ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างใน
อ่าเพราะฉะนั้นอะใครที่แบบเฮ้ยอายแต่เราอะรู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะโอเคกับอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยตอนแรกเราก็แบบไม่เห็นจะน่าอายเลยก็แค่แบบไปนอนให้เขาทำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอไปถึงเวลาแล้วเขาแบบแหว
อ่ะ อยู่แล้ว กูอาย แหก
อ่ะ
กแล้วเราทายาชาด้วยไงเขาก็ต้อง
เออเจ็บไหม
เรา
เจ็บมันสะดุ้ง
เจ็บ
เพราะฉะนั้นนี่ทายาชาปาทายาชาไม่
ใช้ค่ะเหมือนกัน
เราไม่ได้
ได้ทา
เราไม่ทายา
ทา
ใคร
ชา
เจ็บมาก
ทายาชาก็จะเสียเงินเพิ่มได้
หลอดละเจ็ดร้อยบาท
ของเราไม่ทายาชาแต่เขาจะใช้ลมเย็นๆเป่า
มีมีมีเหมือนกัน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 
เย็นแบบเย็นมากๆเลยเป่าให้
ไม่ได้อันต้องเย็นและชาด้วยแต่
แต่ก็เจ็บ
ตอนนี้
ชาด้วย
แต่ความชาคือไม่สนุกตรงไหนรู้ปะคือไปถึงเขาจะโกนของเราก่อน แน่นอนมันจะมีการบาด
คนที่เคยไปครั้งแรกคือเขาจะโกนให้ก่อน
คือก็ไม่ต้องโกนไปเขา
คือ
ไม่ได้โกน
จะโกนให้
อยู่ไม่ต้อง
ทั้งหมดนะ
เรา
แต่แค่แบบให้มันให้มันพอจะ
ใช่ใช่ ให้มันพอจะ
ให้มันจะทริมง่ายขึ้นของเขา
เอ่อ trim ใช่
Trim oh my god กูเห็นภาพเลยอะเอาเป็นว่าเขาโกนเสร็จ
ใช่
แต่ถ้าคนเลือกทายาชาก็ต้องทนหน่อยมันก็จะแสบๆแบบเออแสบจนแบบ เอ๊ะ นี่แสบหรือคัน
ไม่ไม่เราเจ็บปะยังไงก็เจ็บอยู่ดีถูกปะ
ยังไงก็
เจ็บน้อยเจ็บน้อย
เอออยากรู้ว่ายังไงเจ็บไหม
เจ็บน้อย
เราไม่รู้เพราะเราไม่เคยทำแบบไม่มียาชาแต่เราก็ยังเจ็บเราก็สะดุ้งยิ่งตรงบริเวณตรงกลางอ่ะเพราะมันอ่อนโยนมากอ่ะ
เหมือนกัน อืม
บริเวณแบบเบอร์เบอร์มิวดาตรงนั้นเลยใช่ปะ
เบอร์มิวด้าตรงนั้นเลยตรงตรงนั้นเลยโอ้โหแบบ
โหโหดมาก
แล้วตรงนั้นอ่ะแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งต้องขึ้นก่อน
เออ
คือตรงอื่นนะแม่งหายแล้วตรงอื่น
ตรงไหนวะเบอร์มิวด้าคือตรงไหนวะ
ตรงแบบ
ตรงตรงยอดเขาไอ้ยตรงยอดเขามึงอ่ะ
ตรงแบบสุดตรงแบบ ตรงแบบ
กูยังไม่ ไม่รู้เลยอ่ะอันไหนวาดเป็นภาพเอาเราเล่นเราเล่น
ตรงเนินบนสุดนั่นแหละหนึ่งเจ็บสุดสองขึ้นเร็วสุดที่ที่แบบแม่งขึ้นอยู่ตลอด
อ๋อ กูนึกว่าอันตรงแหวกอะเจ็บสุด
ถึงแม้ว่ามันจะมาหายไปหมดแล้วอ่ะ
อันตรงแหวกไม่ได้เจ็บสุดหรอไอ้ที่หนังน้อย
คือไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อันนี้อาจจะแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
จะบอกว่า wax เอ้ยก็ไอเลเซอร์ของเราอ่ะมันสามารถทำได้ทุกส่วนของ
เลเซอร์
ๆติดใจแว็กนะเราอะ
ร่างกาย กูเคย กูเคยทำที่จักแร้ทำที่ขนหน้าแข้ง
เออเออเออ
อ่า
ทำที่ใบหน้าก็ได้
อ่า
แล้วก็ทำตรงนั้นส่วนที่เจ็บที่สุดสำหรับเราคือ
เออ
อืม
คือตรงบริเวณน้อง
ตรงนั้นอ่า
โอเค
เจ็บมากจริง
สำหรับใครมาถามว่าทำไงให้จักแร้ขาวอะไรอย่างเงี้ย การที่เราเลเซอร์คือได้ทุกส่วนเลเซอร์จักแร้บางทีอ่ะพอขนหายแล้วเราไม่ได้ทา
อืม
ไม่ได้ใช้ไอ้ใบมีดโกนมาขูดบ่อยๆ มันก็ขาวขึ้นโดยปริยายด้วยนะ
ๆใช่หรือว่ามันมีแบบพวกโปรแกรมต่างๆ
จริง
ในการที่จะ maintain ให้มันขาว
ใช
มันมี
โปรแกรมไว้ต่าง
เออ่เออเออเออ
ยิง IPL ยิงเลเซอร์อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับขนให้มันขาว
ๆให้มันขาว
ก็ได้
พี่คะต้องทำกี่ครั้งมันถึงจะหายไปเลย
เนซื้อสองคอร์สเลยนะ เพราะว่าเนทำเลยทั้งดอกรอกับจุมิก็ก็คือต้องซื้อสองครั้งเพราะว่ามันจะได้แบบหมด
จะบอกว่า ทำเสร็จปุ๊บ คือมันต่างจาก wax พอมันขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นเลย แบบเท่าเดิม แต่ว่าเลเซอร์อ่ะมันจะบางลงเรื่อย
อันนี้มันเหมือนมันบางลงอะ
ใช่ใช
ๆของเรา
อืม
่
ทำประมาณ 3 ครั้ง ช่วงแรกอาจจะต้องทำเยอะหน่อย เดือนละประมาณครั้ง นั้นก็ค่อยๆจับไป
ทีที
3 เดือนครั้ง
ใช
แล้วก็เป็นปีละครั้ง
่
หลายคนจะแบบเฮ้ยทำครั้งเดียวได้ไหมทำครั้งเดียวก็ได้ แต่มันจะลดลงแล้วมันจะกลับขึ้นมาอีกพอทำไปประมาณสักครบ
มันก็แค่บาง
อืม
ปีอย่างเงี้ยหรือหรือครบ่คอร์สอะเราว่ามันน่าจะ
ใช
อืม
ทำให้ในส่วนส่วนอื่นที่เราทำอะมันน่าจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
เออ
เออ
เนี่ยของปลาครบคอร์สแล้ว ตอนนี้ก็คือปี
ก็ยังไม่ยังไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลย
หาสี่ครั้งเอง
อีก
คือแบบมีนิดๆเนี่ย
มีนิดนึงนิดนึง เห็นไหมมัน
จริงแล้วเวลาซื้อคอร์สอะเขาก็จะขายเลย มีเลเซอร์ลบตูดดำลบง่ามดำอยู่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่มีอีกอย่างหนึ่งพี่คะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่อันตรายหรอ การที่พี่ทำแล้วมันไม่มีขนเลยเออ
อืม
ประโยชน์ของมันคืออะไร
โดนปะ
แล้วมันดีไม่ดียังไง
เออ
อันนี้ตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวดีกว่า
อ่าของเรานะ เราจะมีปัญหาคือเวลามีประจำเดือนอะเวลามีขนตรงน้องอะมันจะอับ
เออ ใช่ใช่
ใช่
แล้วเราเป็นคน
รู้สึกว่ามันสกปรก
เราเป็นคนออกกำลังกายเล่นกีฬา
เรารู้สึกได้กลิ่นเลยอะ
ไม่ไม่เราเราเป็นคนออกกำลังกายเล่นกีฬาเวลาเหงื่อมันออกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหงื่อมันออกอยู่แล้วแล้วเวลามันอับเออไม่ไม่ hygiene เลยแล้วเวลาโดยเฉพาะมีเมนอะเราชอบมาก
มันรู้สึกว่ามันมันไม่ hygienic เออใช่ใช่
อ่า
เวลาเรามีเมนแล้วเราไม่มีตรงนั้นอะ
ใช่
น่าจะคล้ายๆกัน เพราะว่าพวกเราอะทำมานานละ เรายังไม่ได้เห็นข้อเสียของมันขนาดนั้นมันคือรู้สึกเหมือนกันคือเราเป็นประจำเดือนสะอาดขึ้น
อืม
แต่ confirm ว่าเจ็บจริง
คือมันเจ็บจริงแต่มัน worth it ไหมมันคือมัน
แต่ไม่ได้เจ็บแบบ
ๆใช่ใช่ใช่
worth
กูทนไม่ได้อ่ะคือกู
กูเจ็บแบบทนไม่
เออ
ทนได้
ได้อะ
คือมันคุ้มค่าจริง
แล้วมึงเป็นที่อะไรไม่เอายาชาเดี๋ยวกูจ่ายให้เจ็ดร้อย
ไม่กูถามเขาเขาจะชอบบอกว่าน้องปายมันจะถึงจุด peak กันนะคะ กูก็โอ๊ยโอ้โอเคพักก่อนค่ะพักก่อนอย่างเงี้ย
ของเราเราคาบทั้งผ้าเรากำไอ้ที่เขาบริจาคเลือดอะกะ
ทรมานจริง
นั่นนั่นคลอดลูกหรือ นี่นี่เล่าประสบการณ์คลอดลูกหรืออะไร
ของเรา
ของยิปปะ
ทำไมของเราไม่มีการให้ option ยาชาเลย
ยิบอาจจะชอบ
โอ้ของเราก็ไม่มี option ยาชา
ยิบอาจจะ enjoy
เขาไม่มีเขาไม่มีบอกว่า
เขาไม่บอกเลย
ลงเสร็จอะก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าแล้วพี่ทำที่ไหนเอาจริงๆกูแทบลืม แต่ว่าจงไปที่ที่แบบก็ดังหน่อยอะ
ที่ที่เชื่อใจได
ไว้ใจได้
้
เราเชื่อว่าทุกคลินิกมีนะ แล้วแต่ว่าสะดวกที่ไหนดีกว่า แต่ว่าก็อยากให้เลือกคลินิกนิดนึง
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสะอาด
เพื่อนเราเคยไปทำที่ออดอะขนาดเมืองนอกอะทำจุมิไม่
ไม่หรอ เฮ้ย โอเค
จริง
เฮ้ย
ก็ไม่
มันต้องเข้าไปลึกจริงๆ มันไม่ใช่แค่ surface ไง มันไม่ใช่ข้างบนอะ
เข้าไปเลย จริงอันนี้กี่นาทีละ
เออแล้วก็ทำก็ทำกับคนเดิมนะคะทำ
มองให้หน่อย
เออเลือกได้ทำกับ
กัน
จะได้ไม่ต้องแหก
คนเดิม เข
จะได้ไม่ต้อิ
สุ่มสี่สุ่มห้า
นเรารู้ว่าเขินแหละ
งเออ
แต่ว่าลองลองไม่ต้องมองหน้าเขาดู
จริง
ส่วนใหญ่เขาใส่หน้ากากปิดอยู่แล้วอะ
ค่ะ
จะเขินๆนิดนึงแต่เขาเอายาทามาทาตอนสุดท้ายเออ
โอเค วันนี้ก็เลยเอาเรื่องขนขนๆมาฝากแต่เพียงเท่านี้ค่ะใช่ไหม
จบอย่างนี้เหรอ
ก็เอาใช่มึงอยากจบแบบไหนอีกอะหรือจบแบบอ่ะ
โอเค อยากจบแบบครึ่งครึ่งตัว แล้วกูตัวใหญ่มากเลยอะ
วันนี้ขอจบเรื่อง
ไหนเล่าซิเรื่องขนขนเท่านี้ค่ะ
ช่วงล่างแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายด้วยค่ะ Love you kiss kiss
อืม
อัพมามึงเคยแว็กจนเลือดซิบหรอ
เคยมี เคยแบบว่าสิบจริงๆแต่ก็ต้องกัน
ตรงไหนซิป
มันก็จะซิปอยู่แถวขอบขอบๆอ่ะ
ก็ไม่ต้องโชว์จิ๋มก็ได้มั้ง
ไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องโชว์ก็ได้
มึงมีเลือดบ้างไหม
ไม่มี อย่ามีเลย
สตรองเลยสิเนี่ย
กูก็มีเลือดแต่
ไม่ไม่อีนี่ทนไม่ได้มาก เดี๋ยวต่อไปจะเป็น
จริงเหรอ
EP นวดนมนะคะ สาวๆรอฟังเย้สำหรับชนีนมปลาของเรา
ชนิด
ทนได้ไหมกับการนวดนมไม่นวดนม
จะเป็นลมเจ็บมากกรี๊ดอยู่คนเดียวเลยอะอายมากเลยอะ
ตอนนี้ จริงเหรอเจ็บ
จริง
เออ
หรอ ยังเจ็บอยู่เหรอทำไมยิบเจ็บวะ
ก็เหมือน